ดงานยังก็เด่นเหตุงา,งานในห้างอาหารแกงกระเบา้ยวนั่นนะน้ำบอลหา้างอันแกงกระเบาเลยอ่าก็เพิ่น,นไห่บ้านทรายเนะี่ยตอนที่บ้านท่านได้เปิดโซนโครงการตอนนะ่ะเพิ่นให้วันแล้วเศร้าซีพันสามตากะให้น้องเพิ่นแซนหนึ่งนาะพี่น้องเนาะกะได้น้ำเมกแก้วเพิ่นให้เป็นค่าน้ำเมือกน้ำมันเนาะอ่าเพิ่น ใส่ทางบอตาเป็นสะพานบุญในมือก้อนนั่นแหละบอตาก็เหลือจากใส่น้ำเมือกน้ำมันแล้วก็มาแบ่งปันให้กับน้องเพื่อนหนึ่งแสนกีบแล้วกกับบอจิตบอเวียดน้ำเนาะสมทบกันคนละเล็กคนละน้อยพี่น้องเลยนี่แหละเนาะจำที่เอาแบ่งปันกันได้เนาะพี่น้องเนาะ กาบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะโดยเนาะกับม่พบมอพ่อกับช่องบ่าวตาบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยตอนนี้เนาะกาอยู่บ้านแก้งกระเบาเด้อเนาะพี่น้องเนาะอยู่หน้าบ้านหน้าเือนของอน้องยืนเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนกับจีจำสีจื้อน้องเพื่อนได้อยู่พี่น้องเลย ทางบาตาเองเนาะก็ถือว่าโดนเติบแล้วเนาะพี่น้องเนาะที Honestly, ่บ like. ุวะเวียนเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวทางครอบครัวของน้องยืนเพิ่นเนาะตั้งแต่ผลได้บานใหม่เฮื่อนงามพี่น้องเกษตรกรก็แวะอย่อะไรลงมาทางนี้เนาะมือนี่กะอาเป้าหมยเนาะก็พากันลงมาหาทางครอบครัวของแม่น้องน้ำเพชรเพิินก็พอดีว่าขากลับเนาะกระเทอนได้คำแล้วว่า่นแวะหาน้องยืนเพิินก่อนหน้าเนาะบได้มาหาน้องเพื่อติโดน ป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะอ่าสบายดีบ่ยังเข้าหาโงเรียนคือเก่าอยู่บ่พี่น้องเอ้ยอ่าเนาะจังไดก็อ่าขอกราบทักทายสบายดีเนาะครับพมแม่พี่น้อง FC เบิดสุขสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนําพี่น้องเอ้ยจังไดบ่จิตคือว่าได้ยินว่าน้องยืนว่าซั่นคือนี่อย้เบิ่งๆๆซั่นอ๋อคือได้ยินเว้าแววเนาะ โดยสบายดีพ่อดใช่หละน้องยืนพนยังไปชื่อใครโอ้พนมาอยู่หรอวะเห้เอ้ยเอ้าเอ้ยเอ้ยน้องยืนหนได้เอาพี่น้องเนาะโอ้พนอยู่ในนี้โอ้แบบขึ้นได้ป้โอ้ดูดเบิ้งเบิ้งเบิ้งแขนง่าขึ้นนเด้อฉันใช้แหละ โอ้โด้วยสบายดีเด้ออ่าจังไดรจื้อเบาได้อยู่บ่หน่จำมาได้โอ้ผู้หญิงเลอผู้ชายน้องนี่ผู้หญิงอ่ะน้องขออนุญาตอ่านี่ใหม่ก่อนหางลังได้ยี่บ่หน่หางก็ได้เก้ามือเก้ามือผิดไปอืมเอาบ่อต้ากระจง่อยก็ตามมาเลยเนาะด้วยสบายดีบ่อตด้วย

ปลาเฝ้าเด้ออ่ากินเป็นได้ค no no oh. okay. ่ะโอ้ดีใจน้ำพึนนเจ๊ะโดยโดยกะอ่าคลอดเองบ่น้องเรือไปห้องหมอบ่ไปห้องหมอน้องสะพังเอาอ่าอ่ากะตอนอ่าตอนนี้นี่น้องกินยาเย็นบ่หรือว่ายังไงกินน้ำข้อนนี่แหละโอ้ยู่อยู่กรรมมได้อยู่กรรมมได้แต่กินน้ำข้อนเอาแล้วก็ซักยาแล้วก็ซักยาเอาโดย ามือได้เก่า <me> มือโดนคนไลยเก่าม well, so ือแล้วเก่ามือยูยั่ยังแบอยู่ในไพ่อยู่เมนมือมือมือได้เลยสิออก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 แต่ไพแต่กรรมมาน่สิบห้ามือสิบห้ามือหาได้เก่ามือังนเก่ามือออไอ้นองมาบัดนี้เราได้ลุกตอนนั้นจังได้เอาเก่นยังบริหูคทำน้องเอาผัวจะโมจอ้าแล้วอยู่ไทยฝนอยู่ไทยวัาจะเปิดปนชุ เดแต่แต่ว่าตอนนี้พอเพิ่นกะเห็ุงานอยู่ไทยเดือนหนากกลับม้แต่เพิ่นหู้แต่ที่ได้ลูกเช้าทุกอย่างบอกเนาะเดือนหน้ากลัมาเนาะมาเยี่ยมมายามทั้งลูกทั้งเมียอ๋อเนาะเอ้าวอ่ะง่ายไปไว้เรียกง่ายๆเนาะจัมไงก็คอยชิมให้เนาะให้ลูกเราตื่นลูกเช้าบิ๊กคิงครับวันยัง <c oughs> ว่าแล้วก็กลางคืนก็นบม่ได้แอบว่ารอย่างโน่นอบอกไม่แต่เลวลาเพิ่นเบาคอภัยนะเวลาเพิ่นขี้เพิ<ะ><ะ>เ่นเหนียวเพิ่นกันห้เพิ่นบวมหมักเปียกแสดงว่าคนแพงแม่เได้ไหมคนแพงแพเม,อเมอยอ้าวแพงแม่เได้เห็นไหมแม่จะนุ่สบายเนาะบางคนหายอยู่กับคนอร์เติลอ่าแบบไหนวะ อ่าแบบว่าคนบ่มีบุญแบบจัดคนบ่มีบุญอาอคนบ่มีบุญแบบหายเก่งคนกี่ห้เก่งนะคนเอิ้นคนบ่มีบุญแสดงว่าลูกข่อยนี่บุญเนปบางนี่แต่ลูกเนาะบ้าอ๋อบาดบ่ให้เด้นี่ก็เว้าตามผู้ใหญ่เพิ่นพาเว้าเนาะที่เป็นพ่อเลยอ๋อผู้ใหญ่เพิ่นพาเว้าเนาะเอ้าวชาว่าคนมีบุญน่ะแปลว่าเพิ่นว่าบ่ใหายสนุกสบายนอนให้แม่พักผ่อนทีนะบ่จิบเพิ่นเพิ่นเว้าในนั้นเนาะตามเพิ่นคือกัน จะทาบ้งลูกออกมาแต่อยู่ในท้องยังคิดดื้มอยู่บู๊บบู๊บคุณยังคิดื่มเป็นยังไงจังหวะยังในยาพออยู่ลูกวัวตาโดนวันแรกับน้องยืนเพิ่นเอาไปชื่อใครจังบ่บ่ฮู้คือกันอืบัดบัดรพอนะว่าไปชื่อไข่เมื่อกี้นี่นะแต่เป็นยังได้แต่น้องเพิ่นยังเข่าของเขาเมื่อกี้อยู่บ่บ่อืออกแล้วโดนยืนไปยือไข่ทานไทยก็เบื่อแล้วเทสเออน้องเพิ่นมาเพิ่นในน้องต้นไม้ก็มา คือทั้งเจ้านี่ออกเพื่อนนะบอนอะหรือว่าจังใดยังแบบกลับบ้านได้ออกแบบว่าถามเพื่อนมาเพื่อนก็พาไปอยู่เพื่อนอยู่อยู่ทางในบ้านาใช่ก็เพื่อนเพื่อนก็อยู่ใ,ใกล้ๆนี่ในแถวในบ้านนี่บ้านเดียวกันโอ้เอดูของผัวบ้านเดียวกันโดย่น,นี้่ยเนาะนี่อยุ่เนาะไปโบกไกไ่พ่อไกลไม่ปันใดโอแต่ว่าพ่อเพื่อนนะให้ให้เบิดเดือนก่อนได้เงินแต่สิขึ้นมาที่ดงเนาะโอ้พ่อเพื่อนดีใจแล้วอยู่ทุกคน à, dấu nó nông để nông lục vậy. xào, non non vẫn có, à, non lưm sừ cái gì, ờ non nhay, non như, non nhay, non nhay, non như, ừ. à, nhay như, nhay, phần cả phần à. cả chấm nà để thì phần cả chấm sư bỏ ra có đây cái ừ. <laughs> à. gì là, là, là nó. บอบคุณเจ้ายังไม่ได้เคยเท่าคุณแต่เจ้าอ่าราะว่าบอตาเคยทายน้องคนแล้วตอนอยู่กระท่อมน้อยคะตอนอยู่กระท่อมน้อยแต่ว่าเคยไปทายน้ำเจ้าคือทั้งน้องนี่ว่าแล้วก็เมื่อเพื่อนผัวเหมือนบอกโดยแต่ว่าคือมาอยู่พี่นี่เป็นเพื่อนน้องเยินอยู่น้ำเมอมาแล้วอมาแล้วพี่น้งเลยมาพี่ก่อนจะสบายดีก็ไเลย มันยังบัดรเนื้อนา่จะบัดนี่เอาสบายดีล่ะสบายดีอีกเชื่อโยกกดเงาแฉโน้อยลงไปเลยก็ไหวได้โด๊ะเปลียนไปแล้วบัตรโบคือบ่ตรคือแล้วแม่นี่บ่ใช่ละจะซื้อเงี้ยยี่โบว่าตอนนั้นบัตน้องเป็นยังในน้อยยังผมผมอยู่เนาะมาติดใช้กี่เนี่ยมาแต่เงินอ๋อ อย่าไปดองช่วงนี้งานดองไม่หลายพอโทรบ่เ่าฮาโควิดแต่ว่าวิตไว้เนี่ยวันแรกเอาซองให้น้องคนยุคสาวจี๊ดเอาซองให้น้องคนยุ่งานดองเนี้วเนาะเกียร์มาอยู่ฮะบ่าวเวียดนะครับเกียม์มาแต่ว่าน้องคนเลยแล้ะๆฉันน้องเราไปไม่ได้แต่ว่าได้เนาะไปบ่ได้บ่ได้บ่ได้กะมือวันที่เช้าดองบ่าเวียแต่กะ ไปบโได้กาบโบเป็ี่ยนยังเนาะกายบอกเนาะพี่น้องเนาะดีนะเด้อสันดับดีนะเป็ี่นจะเบาวแล้วแต่ว่าเออว่าแล้วก็เป็นยังได้ใชเรื่องเฮียนของน้อกนะคือว่าออกแล้วสำนึกเนาะเออได้จ็กเดือนเลยได้ค่ะเดือนแล้วเออเปลี่นยังได้ออได้โดนนะจะฟังว่าเป็นเป็นยังไงยี่ังบวันได้ออกเออ เออเอาเอาเอาไม้เนองยืนเพิ่นก็ได้เนาะแบบว่าเบิดทืนไปโตน้องเนาะอ่าอีกอย่างกะเท่าที่เท่าที่พ่าตาเห็นกับแบบว่าทั้งทีมงานกับบริคอยแวะปันไดเดี๋ยวนี้เป็นบ่เน้องโดยอ่าก็นองเห็ดงนาะหลังจากออกเงียตอนนั้นกับไปเห็ดงานแต่ว่าออกเล็วไปไหงไปไหนแต่ว่าคือยางานยาได้เนาะปิดห้านก็เลยออกปิดห้าย งานยังก็เด่นเหตุงานในห้างอาหารดูใจละแกงกระเบานันนะโดนโอ้น้ำบอลห้างอันแกงกระเบาเลยอ่าหายบ้านเทไรเนี่ยตอนที่บ้านท่านได้เปิดโซนโครงการตอนน่ะเปิดหายบ้านละเซาวสาวสี่พันสาวพันมือหนึ่งชาวสี่พันนะสาวสี่พันโดนหายสาวหารุ่นกะเบ้องเนาะในนี่แหละอ่าโบเมนเบาๆท่านว่าสี่ดอก อ่านี่แหละอ่าเฮงอ่าคนลาวเขานะจังนิยมไปไทยอ่าใครเฮงคือน้องเนาะบับน้องน้องใหญ่นี่ไปเ่็ำงานอยู่ฟังใช่ไหมได้วันเท่าได้สั่นข้าวบนได้เห็ดมีแต่ดมีต้นเห็ดมีแต่วเห็นเนาะแตตินกับลังใจเจ้าน่ะฮะตีนเอาเห็นกับลังใจพัวถือมาขาท่องเนาะเหยียดยางแน่แน่แน่แต่ว่าน้องยืนกันยังบประมาณง่ายจีเนาะ นะบ่ตาจะากให้เราเข้าใจนเอ้าคู่คองแล้วเออเพราะว่ายังน้อยอยู่1ัปีก่อนน14 14ปีนงใหญ่17 17กับ14เนาะสําเพจกันเลยนีเนาะบ่พี่น้องเียงหัวได้เขาเียงหัวเนาะได้หลานสาวเนาะโดเออดีใจได้นี่เนาะโดเออได้อุ้มแล้วบ่อุ้มแล้วเออ ta, uhm bộ phim nào ta, như là kia họ ở dưới bạt đây, ngoài này. ngoài đây, mai là cái phim của tài. bãi để nó ảnh sắc nó, không gì chụp. chụp ảnh, cái gì bãi, chụp mua, cái chụp. hả? chụp cho phù hợp cái kiểu nưng. à. cứ cảnh gấp, khay pet, khay cay đó, bạt hoa trâm, bạt tranh gì? để bộ thiêng leo, chân nó. được nữa, nó. nó. trong đấy, mới này cả, thứ ba, khâu nấm mất 3 เนื่องจากว่าดั้เวลามันค้ำอะไรกักพิยามันกับโบได้แบบว่ามีวิญยางนะพี่น้องนะแวะเยี่ยมยามเรือทักทายสวัสดีกับน้องเพิ่์ลเรื่องเพื่อนเรื่องชานก็สำเร็จเสร็จสิ้นน้ำก็ดีใจน้ำเดินน้องเด้อเนาะมื่อึืนเพื่อนขึ้นชานกับโได้มาดอกน้องพี่น้องเอ้มามาหินดีกับน้องเพิ่นน้ำมาในน้องเออเอ็กซีเพิ่นลพูดเลยว่ มีมีมีทางทีมงานแต่มาใส่นอนเห็นทางไอเตียงเนาะอ่าโนนนั่นเป็นแววอยู่เตียงเนาะแหวเยี่ยมแหวยามอยู่แหวแหวแเยี่ยมอยู่กะบอกก่อนเนีนําเป็นเขาหน้ามจำปาทด้ชะนอนยังยั่งอยู่บ่อช่วงก็ร่างซีบร์แล้วร่างซีบร์เด้ออ่าก็แล้วกะสูหาเงินเนาะแต่บางคนก็ซื้อเข่าคือกันได้ทั้งนอนคนก็ได้ก็แล้นท้าพ่อได้ยังเห็ดเวียยเงาอยู่บ่บ่ออกแล้วออกแล้วมาท้าแม่ได้จ้ะ แม่กับวได้เห็ดเวียคือกันงานมันคงอยู่บ้านทางนี้เนาะโดยเฉพาะแบบนี้แบบนี้ไปเลยเยอะแบบตัดอ้อยชาวหาพันไว้ยีมฉุเนาะโวดโฟดีน้องพูดว่าชาหาเราชาวซีชาซีพักฟูโม่ฮอดเต็มเงินสองใบอ๋อโห่ฮอดแหามดำหน้าไใไวัยนาะจังไปรับจ้างดำหน้านี่มันกะชีสีแข็งเนี่ยจากน้อยทั้งนี้ไปจ้างวันอะไรลงมันเปอร์เซนโอประมาณกันไครเนสชัน อ่าไทนี่แต่ว่าคือทังน่องใหญ่นี่มีคุมคืนด่วยังชีวิได้ลงนาปไทยอยู่บ่เดีววอายุหปีสิไปน้ำกัเนาะ้นไปสีออกไปน้ำบ่หดีอว่าสิบปดไปคือน้ำเนาเป็นเบิงเนเน่เดออน้องยืนไปน้ำน้องยืนียกไปอยู่บ่อยากไปอยู่แต่ว่าอายุแฮมนี้นีเขาก็เห็ด พาสปอร์ตได้โบเบลตากับโบคอยฮู้ปันได้สิบสี่ปีนี่บอกือว่าน้อยก็ได้บอกว่านี่โบเตากับโบคอยฮู้เรื่องนี้ปันได้ใช่นะันี่คือเห็นโบได้โบได้ถ้าว่าเห็นได้นี่คือต้องอ่ะไปเห็นอ่ะสมนู้คั่วไหมแต่เพิ่มอายุอืมีแต่ว่าทั้งไปตามสถานการณ์เนาะเห็นได้ก็เห็นเห็นบ่าได้ก็จุถ้าจนหอดหอดนาอายุมันพุ่นแหละอืม้วเนาะก็ นี่แต่ว่าเอ้าว่ามามื้อนี้กะมาถามไทยเบิ่งข้างโรงยืนเพิ่นพร้อมว่าเนาะอ่าบ่ได้มาเตรียมแก่กนข่าวได้ลูกสินะก็เห็นอยู่ทางอ่าไอ้เตียงเพิ่นถ่ายลงอยู่นันเนาะอ่าแต่ว่าบ่ได้เบิ่งรายละเอียดคักดอกนะมามเจ้าลืมนีลืมด้ถามเพิ่น่ว่าชื่อว่าจังได๋อว่าาอยู่อน้องไินไินโอ้พี่น้องพอ

มีแต่ว่าใช้ในห้องน้องยืนอยู่ใช้ต่ตั้งแต่เพื่อนคนแรกกับใบแหวนหลีได้พี่น้องเนาะอนในห้องเลยมีแต่ออกมานอนนอนนี่เลยนอนนำกันเลยบอกเลยเพื่อนน้องยืนคนนี้แบบน้อยกระทัดรัดแต่ว่าก็จบงามเนาะพี่น้องเนาะมีห้องเห็ดห้องนึงแล้วก็โล่งแล้วก็มีเพื่อนครัวผมป้วยเนาะมีอให้แช่นอนแช่หลัดเก็บเนี้ยนเก็บของเนี้ยนแบบนอนนี่เลยที่นะมันเย็นดี เขาล้มกับกูกันอยู่บ่ไงหนึ่งใบเดียว <c oughs> จะเห็นวา่มามาักมักควอมหอ้อนนะท่งเจ้าปุ <c oughs> ๊บอาอมันเย็นหนึ่งมาเย็นแบบมีแมงไม้แมงตอกได้บินมาแต่นอ้องเพื่อนยังโชคดีได้ที่ว่าได้เดือนนี้มันยังแบบบ่อเถิงขันแบบว่าห้อนสุดๆปุนไปเ <c oughs> ใหญ่เลยนี่บ <c oughs> ินเวิงเวิงบอด้มีเ <c oughs> นื้อวบเลยป่ะน้องมีโอ้กวบแล้วเพื่อนมักไปให้โอ้กวบได้ให้ น้องเบิ่งเอาแน่ตัวใหญ่เต็มระวังนะกินในตุ่มอุยบ่ได้เวียกิบวาเลยลูกคนแรกเนาะแต่ว่าก็คลอดสบายอยู่พี่น้องเลยคนแรกเราเนาะคลอดง่ายคลอดสบายอยู่เนเาะจ้าว่าคือไผเจ้าคือไผ่บ้านแต่พอพอเล่าคอยังบ่เห็นก่อนเลยบ่จักว่าคือพ่อหรือคือแม่น้องได้น้องน้องวารานเจ้าของนี่คือแม่หรือคือพ่อคือพ่อคือพ่อโดย เพราะว่าบ่ตายังบ่เคยเห็นพ่อเพิ่นชื่อจังได๋ก็ชื่อพลพลโอ้พลไพโอ้โคงอยู่ฉันเนาะพลไพไพพลไพพลไพใหญ่ดีต่อไปกันเอาเนี่นั้นเลยบ่ตามีแต่ว่าน้องเพิ่นน่ะสิออกไพมื้อวันที่15เนาะเพราะว่าสิบ่แม <niego> <74. S 1> ่น15มื oh, ้ออ <c ười> ่า10ได้9 9 10 11 2 13 4 5 ู่หกมือหกมืออกใครกักับผู้คุมผู้แคนกันแน่นพอกน้องูจังดัผูกแขอขึ้นมากูยางขึ้นมาิผูกเอาจับนีอเลยเนาะดยอืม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 เอาจบ่บวแมื่อนี้กับบว์ู้ได้โน่จังใดจังใดสินะวันทีมันกที่ถือวันวันทีอย่างมือนี้วันทีสิบสิบหกสิบหกสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าาเดสอบ วัน <ih az violin inding warfare> ีอวันี้ชาอโอ้ถึงมนจบงามอยู่ได้ละยืนไปงั้นได้ไม่ได้ไม่ฮัอนสิกัดคุณน้อยแเนาะออกไปที่บ้านเงินหนาที่โตแสดงว่ายืนไปก่อนเอายืนยืนปุกแขนแต่ว่าออกออกแต่กลับหรือออกแต่ไฟนี่แม่นสิหามือันแหละสิหามืออกเดี๋ยวากแขนนี่สิบ่แม่นมื้อนั้นอืมคือว่าแลเนาะช่วงนี้บัด ทางน้องเพิ genau. Genau. Das be, das away, ่นก mmm. so no ็บ่มีเวียกพี่น้องก็บ่มีเวียกเฮ็ดนะอยู่ๆไปเรื่อยๆเนาะน้องเนาะเฮ่าวนามจำปาบัดยังโบลายเพิ่นว่าจังใดฉันจักสิแนะนำน้องเพิ่นไปแบบใดไปตัดอ้อยกะอ้อยเบิดอ้อยเบิดเบิดเลยบ่ท่านโวยสิกลับดูเฮ็ดงานอยู่เก่งกะบเบาเกิดที่คือว่าจังได๋เพิ่อนเพิ่นเพื่อนบ่ฮับเลยบ่บ่โดยเพิ่นได้เออยังวะคนงานใหม่โอ้เพิ่นได้คนงานใหม่แล้วคนงานใหม่โอ้ ว่าช่วงนี้ก็ใครยอดเทศกาลแน่เนาะบอจันเนาะคนหลายอยู่บ้านน้องแกมึงก็ได้งแบบมันหิบมันเศร้ามันจนมันคันบ่ค่อยมีใครเจ้ามาพะคอนเนาะเนาะจังใดฉันจักสิว่าจังใดถ้าว่ายามหน้าพุนนะใครนน่แบบว่าหาเนาอไม้เนาอมันเนาะน้องเนาะโยจิตรจิตนายหาบัตถพ่อไว้ลงไปหาปลาอยู่แก่งขึ้นหมู่บ่บ่ได้ไปโอ้เพราะว่าเห็นแถวนั้นเพิ่นหาปลาเนาะบอจิตเนาะ หาปลาขายอีสินะโดยถือว่าน้องแง่นี่คือกินน้ำห้อนแม่นบ่โดยหอมปลาต้มใจ่หุงใจยาหอย่างบวมปลาต้มหักไม้บ่หวานจอดกับอาหารเคยอย่างนางเา็กโอ๋อะไรกมื้อนี้ก็บ่มีหยังมาฝากมาต้อนน้องผู้ดอกเนาะมีแต่เอาเงินให้น้องเพิ่นนี่แหละเนาะพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินติดทองติดไทยเล็กน้อยพี่น้องเอ้ยอ่าวย คือว่าเลยเนาะบุอนี้กระพาตลงมาทางเฮือนน้องน้ำเพชรอะไรกันซือ้อทางบอ่อแสนเนาะได้รับนาทีเป็นสะพานบุญนะครับทางเมยเพื่อนสินะซื้อขาวซื้อน้ำคาขึ้นเมื่อไรกันเอา้าพอดีแหละเอาเวาหาน้องยืนผลก้อนบริเวณหาน้องผลตะโดนยังได้ยังไปของหำของเทียนคือเก่าอยู่บ่อว่ะลงมาบัญน,นี้เราผูกเอื้อยกันจนในลูกเลยเรา่เคยผู้มาก่อนได้ว่าเรามีผัวเนาะน้องหรือโบจัก ไอดินไอดินตับชื <the <the ่อเน่ดีดอกไอดินเปะเลยทีนาเบิ่งจะมือได้ก่อนนาะน้องเนได้ไหมเจะมือได้ก่อนเก่า้ามืออเมย์ไม่เพิ่นเฮอเพิ่นหูกประมาณจ้มือก่อขึ้นห้มือครึ้งเือนเลยเนาะมืออาะวาแคือว่าและน้องพี่น้องเนาะกกน้องน้องข้างล่างอย่งในเด ใชเลยแหละกินได้แดดอันไก่กับอันปี้อค่อ้อดเราเดิหน่มเด้อกินหันกินนกัน้มันว่งคือเาแนนเพราะว่าพิษได้เนาะพิษโอ๊อเพิรงวแน่อตะโอมกันเนาะโอ๊ตเนาะ ให้น้องเพิ่นแสนหนึ่งน้องพี่น้องเนาะกได้น้ำแม่แก้วเพิ่นให้เป็นคานน้ำมือกน้ำมันเนาะเพิ่นใส่ทางบอตาเป็นสะพานบุญในมือก้อนนั่นแหละบอตาก็เหลือจากใส่น้ำมือกน้ำมันแล้วก็มาแบ่งปันให้กับน้องเพิ่นหนึ่งแสนกีบแล้วก็ับบาจีบเบาเวียดน้ำเนาะสมทบกันคนละเล็กคนละน้อยพี่น้องเลยนี่แหละเนาะจำที่เราแบ่งปันกันได้เนาะพี่น้องเนาะโดยอ่ะน้องๆเนาะขอบใจเด้อโดยเนาะ แม่แม่เพื่อนพ่อเพื่อนเพื่อนแหลานนี่แหละเนาะอ่ายังตอนนี้ยังใช่ผ้าอ้อมอยู่บ้านอ่ายังใช่ผ้าอ้อมอยู่เพี่านครูปะแม่เพื่นเดี๋วบอกกับสำหรับลูกนี่อ่าผ้าผูกที่นอนผ้าผูกที่นอนกก่ช่วนั้นมีอันนี้แม่บอกะเป็นผ้าอ้อมผ้าอ้อมเนาะสุดเล็กน้อยนะเออเอาแต่ว่ามีโอกาสได้ลงมาอีกชื่ออันนะนัมมานิมานะมาต้อนคนโย่ อ่มันมีถุงมือเลยมีวอร์มเนาะสุด็กน้อยนะเออนี่ยังมีอ่ะอ่าคูดหนาเจ้าของง่ายๆเลยใชนะอ่าเร็ปอืมเนี่ยนั่งรอเพราะว่าบอต้าก็ยังชิมี่คือกันได้แนี่นี่นะนะอ่าเนาะชอยๆกันไป Đại cả khăm là ai anh chích cắp đứt đứt nó đôi ăn mưa nắng về may, nó rồi dị đất nóng đứt đôi nó, đôi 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 áo, đôi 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 มืตื้อๆพี่น้องเอ้ยออกมารถมันออกลงพื้นที่ครับประมาณนี้เด้อาโทเอ้าังไดก็ขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขู่สุคนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเพิ่นว้าแล้วเนาะอ่าเข้าคองก็ยังบ่ครบปานใดอ่าเป็นเสื้อผหน้าแพเด็กน้อยเพิ่นว่าอ่ก็ขอให้เรียกง่ายๆใหญ่ไว้เนาะอ่า้คลิปนี้ทางบ่ตาเองก็สิได้กล่าวคําว่าสยดีเด้อบดนี้เด้อพี่น้องเด้อค่ําแล้วขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ ที่มาเบิงมาชมบกวด๊ขามโคษนาที่ดังเลยบาย